สวัสดีครับ พบกับหนุ่ยรามอินทราเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มีงานมานำเสนอคือจานสั่ง 11 อุปกรณ์ชนิดนี้เหมาะสำหรับเจ้ามือกินลูกมือนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเขย่าแล้วบังคับให้ออก 11 ได้ทุกตาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเราจะให้ออกเลยพูดง่ายๆเลย อุปกรณ์ชนิดนี้อยากให้ดูมากนะครับ ดูที่ลูกครับ ผมจะซูมให้ดูชัดๆเลยครับ เห็นไหมครับ สวยใสตาตื้นเหมือนวัดดวงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูตาข้างในครับ ให้ดูมันชัดๆจะๆเลยครับ ลูกตาตื้นสวยใสมากครับ เหมือนงานวัดดวงเลย ประเภทว่าเซียนแบบตาแตกเลยนะครับ วิธีเล่นเล่นง่ายๆครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ลูกจะมีทั้งหมดให้ทั้งหมด3ลูกนะครับผม แต่จะมีลูกหนึ่งที่แตกต่างคือลูกนี้ นี่คือลูกแม่นะครับผม เวลาเขย่าลูกจะล้มออกจากจุด แต่ถ้าเกิดลูกพวกนี้จะล้มเข้าหาจุด นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมตั้งอย่างนี้เขย่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็น5 5เอี่ยว ถูกต้องไหมครับ เรามาดูกันนะครับผมว่าได้จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ดูนะครับ 5 เอี่ยวนะครับผม ขออีกทีครับผม พอดีถ่ายคนเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ โทษทีครับ ดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เป็น5เอี่ยวแล้วครับ ให้เขย่าอีกครั้งยังได้เลยครับผม 5 5 เอี่ยวนะครับผม อย่างที่เห็นเลย ชัดเจนเลยนะครับ แค่นี้เราก็กินได้แน่นอนแล้วครับ ไม่เพียงแค่ว่าจะบังคับให้เป็น5 5เอี่ยวนะครับ เป็นอย่างอื่นก็ได้ 5 4 2 ก็เป็นได้ อันนี้คือลูกแม่นะครับ ถ้าเรามาตั้งอยู่ตรงกลางเนี่ย เวลาเขย่าเนี่ยพูดง่ายๆลูกมันจะอยู่ยืนอยู่ที่4เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลูกจะแทบไม่ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอา2ลูกนี้มาตั้งข้างกันเนี่ย ลูกก็จะล้มเข้าเป็น5 ฝั่งนี้จะล้มเข้าเป็น2นะครับผม เรามาดูกันนะครับ ลูกก็จะล้มเข้าเป็น พูดง่ายๆก็กลายเป็น 5 4 2 นะครับ ขออภัยครับผม ดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็กลายเป็น 5 4 2 แล้วนะครับผม ถามว่าเขย่ายากไหม ไม่ยากครับผม แต่ที่ผมเขย่าผิดพลาดเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวมันค่อนข้างยากนิดหน่อย ติดโทรศัพท์ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ใครสนใจอุปกรณ์ชนิดนี้นี่สอบถามกันได้เลยนะครับผม ที่ ID Line หนุ่ยรามอินทรานะครับ เบอร์โทร 0970845811 นะครับผม สอบถามกันมาได้เลยนะครับผม